สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง To Be Friend 2BF สำหรับคนที่รักการวาดภาพแล้วก็การทำบัตรนะคะ แล้วก็มาเจอกับพีทอีกแล้วเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพีทด้วยนะคะ วันนี้ตามชื่อคลิปเลยก็คือเราจะมาแบบว่าหาช่องทางการทำเงินเนาะ ก็คือเราจะมาแนะนำเว็บไซต์ที่สามารถที่จะ ลงงานได้นะคะ ใครที่กำลังฝึกวาดรูปหรือว่าวาดรูปอยู่แล้ว หรือว่าวาดรูปเก่งๆเนี่ย เป็นพวก pattern เกี่ยวกับ pattern ผ้าต่างๆ งานเป็น pattern อย่างเงี้ย ก็สามารถมาลงงาน ในเว็บไซต์นี้ได้เนาะ เว็บไซต์นี้ก็น่าจะชื่อว่า Priva นะคะ ถ้าอ่านไม่ผิดเนาะ ก็คือเว็บไซต์เนี้ยเขาจะมีสินค้าต่างๆที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำ แบบเป็นการพิมพ์งานนะคะ ก็คือพิมพ์ผ้านั่นเองเนาะ ก็ให้เพื่อนๆดูเลยก็จะเป็นแบบเนี้ยเนาะ ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดก็คือเหมือนเขาจะเอาลายที่เราออกแบบเนี่ย เอาไปพิมพ์เมื่อลงบนผ้านะคะ เมื่อแบบมีคนสั่งสินค้าของเรา แล้วทีนี้เราจะได้ประมาณ 30% อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งรายละเอียดนะคะ เราจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปเลยเนาะ จะเป็นลิงก์สำหรับ สมัครอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีบอกหมดนะคะ รวมถึงการสมัครขั้นตอนการล็อกอินจนไปถึงการส่งให้อนุมัติอะไรเงี้ย เขาจะบอกหมดเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำเนาะ เนี่ย เว็บไซต์เนี้ยนะคะ มันเป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถนำงานของเรามาลงได้ แล้วทีนี้เราจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามันเป็นยังไง ขั้นตอนแรกเนี่ยเราเวลาเราเข้ามาในเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ย เราควรจะมาสำรวจก่อนเนาะ ก็คือ 1 เราสำรวจว่ามันมีครีเอเตอร์กี่คนตรงนี้นะคะ นักสร้างสรรค์ก็คือจะเป็นครีเอเตอร์เนาะ แบบมันจะเป็นโอกาสที่เราสามารถที่จะขายสินค้าออกไปได้หรือเปล่าเนาะ ตรงนี้นะคะครีเอเตอร์ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ อันนี้ Lovely Bear จะเป็นของพีทนะคะ เดี๋ยวอันนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาคลิกให้ดู ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถดูแล้วอย่าลืมนะคะ เข้าไปดูสินค้าของเขาว่าเขาขายเกี่ยวกับอะไรนะคะ ถ้าเราแบบว่าเข้ามาในเว็บเขาแล้วเราไม่รู้ว่าเขาก็ขายเกี่ยวกับอะไร แล้วเราไปทำแหวกแนวเกินไป มันอาจจะขายไม่ออกก็ได้เนาะ เราก็ไปดูก่อนว่า เช่น bodysuit นะคะ ก็ลองดูว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ มีคนวาดแบบไหนบ้าง อย่าลืมนะคะ bodysuit เราขายให้กับเด็ก เราขายให้กับเด็กใช่ไหม เด็กน้อยๆอย่างเงี้ย เราต้องดูว่า มันจะควรจะเป็นรูปอะไร ถ้าเราขายให้กับเด็ก เราไปทำรูปที่มันดูเป็นผู้ใหญ่เกินไปแบบ 18 บวกอะไรเงี้ย คือพ่อแม่เขาไม่ซื้อให้ลูกเขาใส่อยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆดูดิ แต่ละคนเขาก็จะออกลายแบบน้องหมา น้องไก่ อะไรเงี้ย หนู มีงู มีเป็นพวกม้า น่ารักน่ารักนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้เลยเนี่ย เป็นลายมังกร ลายแรคคูน อะไรเงี้ย ต่อมาเนี่ยจะมีแบบสินค้าไหนที่เราอยากจะลง เช่นกระเป๋า กระเป๋าที่เราลงได้นะคะ ก็คือกระเป๋าช้อปปิ้ง แล้วทีนี้เราเข้ามาดู กระเป๋าช้อปปิ้งเนี่ยจะเป็นลายแบบ Happy Birthday ลายน่ารักน่ารักนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูตัวอย่างที่คนอื่นทำไว้ก่อนเนี่ย แล้วก็เพื่อนๆดูนะคะว่าราคาก็จะแตกต่างกันไปเนาะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะตั้งราคาเท่าไหร่ ซึ่งในคลิปที่เขาแนะนำเนี่ยจะมีบอกแล้วก็สอนวิธีการตั้งราคาอยู่แล้ว พีชจะไม่พูดเนาะ นี่นะคะ ถ้ามาแนวแบบแนวอย่างเงี้ยก็น่ารักเกาหลีนิดๆนะคะ มันก็เหมาะกับการซื้อไปฝากเพื่อนสนิทหรือแฟนใช่ไหม ต่อมาเราก็เลื่อนไปดู มีหลายคนหลายสไตล์มากเลยค่ะ โอเค อย่างที่เรามาทัวร์เว็บเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรารู้ว่าเขาขายสินค้าอะไรแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ย เราอะ ก็ มาดูว่าเราจะเข้าไปตรงไหน ให้เพื่อนๆคลิกไปที่ จริงๆก่อนหน้าเนี้ย ถ้าแบบว่า มันจะเป็นรูปตัว C ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นรูปตัว C ตรงนี้ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไป จริงๆคลิปวิดีโออะของเขาจะมีสอนอยู่แล้ว พอคลิกเข้าไปเพื่อนๆสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบพีชนะ โอเค พีชจะไม่ให้ดูข้อมูลส่วนตัวที่พีชกรอกเข้าไปนะ แต่จะให้ดูช่วงที่พีชอัปโหลด แล้วก็สามารถที่จะให้เพื่อนๆดูได้เนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการจัดการปกต่างๆเนาะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้ ลายสินค้าเอ่ย การจัดการสินค้าเอ่ย อะไรประมาณเนี้ย ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ คือมันสามารถที่จะ ลงผลงานได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะพีชต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เพื่อนๆลองไปลงดูนะ ถ้าใครไม่รู้เนี่ย หรือไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ พีชจะเอามาบอกเพื่อนๆเลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ